สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแอดมิน Error สี่ศูนย์สี่ เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะทำการรีวิวนะครับ การส่งมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ นั่นก็คือเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับ ขนาด ห้า ลิตร นะฮะก็มีความพิเศษตรงที่เจ้าตัวนี้นะครับ สามารถใช้ในการพ่นยาได้ด้วยนะครับ ภายในตัวนะครับ ก็วันนี้นี่ นะครับท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับ อากาศร้อนมา สองสาม วันแล้ว เดี๋ยวแอดมินนะครับจะพาไปชมเครื่องผลิตกันนะครับ พาไปดูเครื่องผลิตกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมเครื่องผลิตกันนะครับ อันนี้คือเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับ นี่เครื่องก็จะใหญ่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ อยู่ในกล่องอย่างดีนะครับ มีทางด้านของ เอ่อคู่มือรับประกันนะครับ มีฟิลเตอร์กรอง มีวิธีการใช้งาน แล้วก็มีทางด้านของกระบอกใส่น้ำกลั่นนะครับ แล้วก็สายออกซิเจนข้างในก็จะมี เอ่อเป็นทางด้านของตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นี่ครับ นี่คือตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูตัวเครื่องเต็มๆกันอีกทีนะครับ ตอนถึง โรงพยาบาลแล้วนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านของนี่ครับ เป็นน้ำกลั่นนะครับ แถมให้ด้วยนะครับ Sterile Water หนึ่งขวดด้วยกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันอีกทีตอนที่เราเดินทางไปถึงแล้วนะครับ โอเค มอบกันที่โรงพยาบาลแกลงนะครับ นี่คือตึกอายุรกรรมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปส่งกันที่ชั้นสามนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ข้างในนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย มี ตัวใบรับประกันนะครับ มี ทางด้านของกรอง มี เอ่อเป็นสายออกซิเจนให้นะครับ แล้วก็จะมีทางด้านของกระบอกน้ำกลั่นนะครับ แล้วเราจะแถมน้ำกลั่นให้นะครับ เป็น sterile water ให้อีกหนึ่งขวดนะครับ นี่ครับ เรามาส่ง ถึงที่เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนที่สาธิตวิธีการใช้งานกันนะครับ
ต้องขออภัยด้วยครับ เนื่องจากตรงนี้เราไม่สามารถอัดเสียงได้นะครับ เนื่องจากมีผู้ป่วยนะครับนอนอยู่บนเตียงนะครับสำหรับตรงนี้ก็จะมีคุณพี่พยาบาลนะครับ มาสาธิตวิธีการใช้งานให้กับลูกค้าของเรานะครับ
ตัวนี้นะครับลูกค้า confirm แล้วนะครับ ว่ารับสินค้านะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปส่งกันที่บ้านกำนะครับ
บ้านกำค่ะ
อ่า
ไปค่ะไป
ซึ่งทางเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ เราจะแถมเป็นเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วนะครับ
ออกแซด
ให้ด้วย